สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับผม วันนี้มาพบกับหงส์แดงฟิชชิ่งอีกแล้วนะครับผม มวลสารที่วางอยู่ตรงหน้านี้นะครับ ที่นานาเห็นทุกอย่างนี่นะครับผม เมื่อเช้านี้ผมไปอุดหนุนนะครับ ร้านขายอุปกรณ์ตกปลาที่ ไปซื้อหา มวลสารเอามาไว้หมักเอามาไว้ทำเหยื่อสูตรของผมเองนะครับ แต่ว่า วันนี้นะครับผมไป เอาสูตรของ สูตรเด็ดสูตรดังนะครับที่ ของร้านนี้นะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ผมจะเฉลยนะครับว่าร้านอะไรนะครับผม นะครับเจ้าของร้านใจดีมากนะครับผมแล้วก็ มีเทคนิคอะไรต่างๆนี่แนะนำลูกค้าดีนะครับผม ในร้านก็ของขายเพียบเลยนะครับผมนะนะไปหาจับจ่ายใช้สอยเลือกกันได้ตามสบายนะครับผม นี่เป็นคลิปแรกนะครับคลิปแรกนะครับที่ผมจะไม่ได้ใช้เหยื่อของตัวเองนะครับผมไม่ได้ใช้สูตรของผมเองเลยนะครับผม นี่ก็ไปให้นะเขาจัดการให้นะครับผม อ่านี่นะครับอันอันแรกเลยนะครับตัวนี้เป็นหัวละมุดนะครับผม เป็นหัวละมุดนะครับแล้วก็เป็นลำนะครับผม สามกิโลนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น ลุงขนมปังลุงนะครับกะทิสดนะครับผมนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ยำไข่นะครับผมนี่นะครับเป็นยำไข่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโอเมก้าสองนะครับผมซองแดงนะครับนะครับสูตรสองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรวันปานินนะครับผมโปรวันสูตรปานินนะครับ นะครับโปรวันสูตรปานินแล้วก็เป็นกากมะพร้าวนะครับผม นะครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับแล้วก็เป็นหัวละมุดนะครับผมหัวเชื้อละมุดนะครับผม คลิปนี้ อุดหนุนนะครับแล้วก็เป็นสูตรของทางร้านโดยตรงเลยนะครับผมคลิปนี้ผมจะปั่นแล้วก็ เอาไปตกปลานะครับที่แพหนองปลาไหลนะครับผม วันสองวันนี้นะครับผมเดี๋ยว นะครับได้เรื่องอย่างไรนะครับผมจะเอาผลงานมาให้ นานาได้รับชมกันนะครับ ถึงสูตรผลงานของสูตรเด็ดสูตรหัวละมุดของร้านนี้นะครับผมของร้านดังร้านนี้นะครับผมน้าเขาใจดีบ้างนะครับเจ้าของร้านนะครับ เพื่อนๆนะครับคนท่านใดที่อยู่ ละแวกใกล้เคียงนะครับผมหรือว่าหา สินค้าที่ร้านอื่นไม่มีนะครับเดี๋ยวยังไงเชิญแวะมาที่ร้านนี้ได้เลยนะครับผมมีหลายสิ่งหลายอย่างให้เลือกสรรนะครับผม ที่สำคัญเจ้าของร้านนะครับไม่หวงสูตรนะครับผม นานาอยากตกปลานิลปลายี่สก ขอให้สอบถามนะครับนะเจ้าของร้านเขาใจดีนะครับผมบอกหมดนะครับไม่มีกักนะครับผม โอเคครับนะครับ ก็วิธีการผสมก็คือเอาทุกอย่างนี่นะครับโปรวันปลานิลนะครับโอเมก้าสองนะครับ แยมไข่นะครับ ขนมปังลุ่งกะทิสดนะครับ แล้วก็หัวละมุดนะครับผม แล้วก็ลำนะครับผมกากมะพร้าวนะครับ ทั้งหมดนี่นะครับ ปั่นผสมรวมกันนะครับ แล้วก็เอาใส่ถุงนะครับ หรือว่าใส่ถังเหยื่อนะครับผม ไว้ หนึ่งถึงสอง คืนนะครับผม แล้วก็เอาไปตกปลาได้เลยนะครับผม โอเคครับนะนะครับ ก็ เป็นทริปแรกนะครับ ที่ผมจะไม่ได้ใช้เหยื่อสูตรของตัวเองนะครับผม นะครับ จะเป็นสูตรหัวละมุดนะครับผม เดี๋ยวได้เรื่องเช่นไรนะครับ ผลงานจะเป็นปลาอะไรที่มากินเหยื่อสูตรนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมารายงานในคลิปหน้านะครับผม โอเคครับนะครับ รอชมผลงานแพที่หนองปลาไหลนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับนะนะครับ สวัสดีครับ